สวัสดีค่ะ ชาวโอยาโกโกะทั้งหลายค่ะ วันนี้พบกับแพตตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แพตตี้ก็จะมี สาระเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ทุกคนเคยได้ยิน โรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันไหมเอ่ย นะคะ ถ้าใครเคยได้ยินนะคะ วันนี้แพทจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ จะมาบอกว่าสาเหตุในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นมีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะคะ จะบอกว่าในปัจจุบันนะคะ คนที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชายนะคะสัก 95% เนาะอ่ะสาเหตุหลักๆเลยเกิดจากการอักเสบและความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจนะคะ เนื่องจากมีไขมันแล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยไปเกาะตามหลอดเลือดแล้วค่ะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีหัวใจเนี่ยมีขนาดหนาขึ้นแล้วหลอดเลือดหัวใจก็จะตีบลงทำงานหนักนะคะ ไม่สามารถที่จะนำเลือดไปหล่อเลี้ยงในร่างกายของเราได้นะคะ แล้วก็เกิดมีไขมันในผนังหลอดเลือดนะคะ แตกตัวไปเป็นลิ่มเลือด แล้วก็ไหลไปอุดตันตามหลอดเลือดหัวใจอย่างเฉียบพลันทำให้เราเนี่ยนะคะ สู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน นั่นก็คือเสียชีวิตกระทันหันได้นั่นเองนะคะ ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ มีทั้ง2อย่างค่ะ 1 คือปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้เลยคืออะไรบ้าง 1 เพศค่ะ เพศคือเพศชายกับเพศหญิง เพศชายจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะเป็นมากกว่าเพศหญิงนะคะ แต่ในวัยผู้หญิงนะคะ ที่มีประจำเดือนอยู่นั้นก็จะมีความเสี่ยงพอๆกับเพศชายเลยนะคะ 2 ค่ะ อายุที่มากขึ้นนะคะ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ อายุมากขึ้นนะคะ ผู้ชายจะตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไปนี้ มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดลิ่มหัวใจตีบนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ อายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปค่ะ พันธุกรรมค่ะตัวที่ 3 พันธุกรรมอันนี้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ ถ้าที่บ้านมีประวัติคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะคะ ให้พึงระวังไว้ให้ดี โดยเฉพาะถ้าคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ 55 ปีนะคะ แล้วก็คุณแม่เสียด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ปี อันนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะ 2 ค่ะ ปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ อันนี้ทุกคนควบคุมกันได้นะคะ การสูบบุหรี่ค่ะ ไขมันในหลอดเลือดนะคะ ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน การไม่ออกกำลังกาย น้ำหนักตัวมากเกินไปนะคะ กินอาหารไม่มีประโยชน์ แล้วก็ความเครียดค่ะ เหล่านี้เราสามารถควบคุมได้นะคะ โดยที่เราหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ครบ 5 หมู่นะคะ แต่ยังไงก็ดีนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยพบคนอายุน้อยเป็นโรคนี้กันเยอะ เพราะว่าเนื่องด้วยจากปัจจุบันเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตแบบ แข่งขันกันค่อนข้างสูง ดังนั้นนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เพื่อชีวิตของเราค่ะ